ยืดตัวขึ้นค่ะแมวท้องสูดลมกักลมปล่อยลมอมยิ้มไว้ ฝึกอดทนนะลูกนะอดทนหรือขันตินั่นเองนะคะอดทนภาษา บาลีเรียกว่าขันตินะคะภาษาธรรม ขันติ ผู้ที่มีความอดทนหรือขันตินี่จะทำให้เป็นคนงามคนหล่อสงบเสงี่ยมเจียมเนื้อเจียมตัว นะอดทนต่ออะไรบ้าง อดทนต่อความลำบากตรากตรำอดทนต่อความทุกข์ยากลำบาก อาจจะไม่มีนะคะไม่มีอุปกรณ์หรือว่าวัตถุปัจจัยสี่ครบพร้อมอดทนได้ มีกินไปวันต่อวันนะคะ เราก็พอใจแล้วนี่แหละอดทนไม่ต้องการอะไรที่มากมายเราก็มีความอดทนนะ ไม่ต้องไปกินอะไรที่หรูหราทั้งที่ สิ่งที่เขากินหรูหรานั้นอาจจะไม่มีประโยชน์แต่เรานะอดทนต่อสิ่งที่ อยากจะกิน นะเหมือนคนอื่นอยากจะมีเหมือนคนอื่นอยากจะใช้เหมือนคนอื่นแต่เราไม่มีไม่เป็นอย่างนั้นเรียกว่าคนมีความอดทนนั่นเอง กินอาหารตามพื้นบ้านกินผัก มาผลไม้ตามพื้นบ้านที่มีในสวนหรือมีที่ใกล้เนื้อใกล้ตัวตลาดใกล้ตัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผู้ที่อดทนต่อความยากลำบากตรงนี้ทำให้เป็นคนที่ นะมีเสน่ห์นะคะเป็นคนดีคนงามทีเดียวนะคะนี่แหละต้องอดทนนะคะเราอยากจะมีเสื้อผ้าสวยๆใส่แต่เราก็มีพอใส่อยู่แล้วปกปิดร่างกายอุจจาตาอันนี้เราก็มีอยู่นะก็อดทนไว้อดทนต่อความอยากนะคะอยากได้อยากมีอยากเป็น อยากได้รถเหมือนเขาอยากมีรถขี่อยากมีบ้านใหญ่โตเนี่ยถ้าเราอดทนนะคะอดทนอดกลั้น นะเรามาดูว่าเอ๊ะเราจำเป็นไหมได้รถมาเราต้องซื้อน้ำมันแล้วมันแพงด้วย โอ้เรามาคิดถึงเหตุถึงผลเราไม่มีรถดีกว่าอย่างนี้นะเห็นลูกๆมาปรารภให้ฟัง อยากจะไปไหนแล้วก็เรียกแกร็บเรียกแท็กซี่เรียกอะไรเอานะคะรถโดยสารรถประจำทางได้ไม่ต้องเสียเวลามานั่งดูแลรักษามาถูมาเช็ดมาล้างหรือมาซื้อน้ำมันแพงด้วยไม่ต้องมาเสียเวลา ดูแลมันอย่างนี้นะ ตัดปัญหาเลยเกิดปัญญาเลยนะ เห็นไหมตอนแรกคุยกันอยู่ดีๆว่าอยากได้รถสักคันเอามาไว้ไปโน่นไปนี่พอมานึกถึงกิจกรรมเหตุผลแล้วไม่มีความจำเป็นเลยสมัยนี้นะคะโทรเรียกแกร็บก็ได้อยู่มุมไหนแกร็บก็วิ่งไปหารับเรานะคะ สะดวกสบายไปหมดเลยนี่แหละ ถ้าเรามีสติปัญญานี่นะเรื่องอื่นๆและเรื่องเล็กไปเลยเราไม่มีรถก็ไม่เป็นไรอยู่ห่างไกลยังไงก็ไม่เป็นไร นะไม่อยู่ใกล้ตลาดก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่มีเซเว่นไม่มี โลตัสบิ๊กซีอยู่ใกล้บริเวณก็ไม่เป็นไรเลยนะคะสะดวกไปหมดมันมีสติปัญญานั่นเองนะคะ อดทนต่อความเจ็บปวดทางร่างกายหรืออดทนต่อความป่วย อันนี้ถ้าเราเจ็บโน่นเจ็บนิดเจ็บนิดเจ็บหน่อยนะคะเลือดออกแค่ซึมต่ำไปเล็บปลายนิ้วอะไรโอดโอยร้องไห้ตกอกตกใจกลัวเลือดอันนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะคะเป็นคนไม่มีสติ นะอะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นในร่างกายเราต้องรีบกลับมามีสติอยู่กับลมหายใจ นะเลือดตกยางออกอะไรแล้วแต่นะคะเราก็ห้ามเลือดซะใส่แผลล้างแผลอะไรซะปิดซะแล้วก็มาอยู่กับลมหายใจนะคะมีสติจะได้ไม่ หัวใจสั่นไม่ตกใจไม่ร้องไห้ไม่ เจ็บปวดไม่คิดมากว่าจะเป็นโน่นเป็นนี่นะคะกลับมาอยู่กับลมหายใจลมหายใจมีออกซิเจนจะไปปรับธาตุปรับขันธ์ข้างในให้เราปกตินั่นเองเห็นไหม จะป่วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่เจ็บหัวมานิดๆหน่อยๆคิดถึงยาแล้วคิดถึงโรงพยาบาลแล้ว อันนี้จะทำให้เรามีโรคไตนะคะตามมานะมีโรคตับโรคไตตามมา เจ็บหัวให้มาสูดลมเลยสมมติปวดตรงไหนก็แล้วแต่จะเป็นโรคไมเกรนหรือปวดหัวปกติ สูดลมเข้าไปจิตและสติไปอยู่ตรงนี้ สูดลมแล้วก็ดันออกนะคะสูดลมเข้าดันออกก็ได้ดันออกปลายนิ้วมือนิ้วเท้าก็ได้เจ็บตรงไหนสูดเข้าไปสูดลมแล้วก็จิตและสติไปอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงไหนก็ดันออกนะคะสูดเข้าไปแล้วก็ดันออกสูดลมเข้าไปก็ดันออกอย่างนี้ มันรักษาโรคได้นั่นเองอันนี้เป็นวิธีการของแม่นะคะเพราะแม่รักษาตนเองมาอย่างนี้ ขณะปฏิบัติมันเจ็บปวดทุกข์ทรมานแม่ก็ใช้วิธีสูดลมเข้าไปแล้วก็ดันออก สูดลมเข้าไปก็ดันออกเป่าออกปล่อยออกนั่นเอง ก็เลยมามีกุศโลบายให้ลูกว่าสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มไว้คำว่าอมยิ้มคืออุเบกขาวางเฉยนั่นเองนี่แหละ นะการอดทนอดกลั้นนะคะต่อความไม่มีไม่เป็นไม่ได้ อดทนได้ผ่านไป การอดทนต่อความเจ็บป่วยในร่างกาย นะคะเราอดทนได้นะคะรักษาตามอาการถ้าเป็นบาดเป็นแผลก็ล้างแผลปิดแผลซะ ทำความสะอาดซะ แล้วก็มาอยู่กับลมนะคะ ถ้าป่วยเป็นโรคภายในอะไรก็มาสูดลมกักลมปล่อยลมให้ออกซิเจนเข้าไปฟอกธาตุฟอกขันธ์ข้างใน โรคมะเร็งค่ะนะลูกทำของแม่เนี่ย รักษาด้วยโรคมะเร็งรักษาลมหายใจนะคะ ไปคีโมครั้งสองครั้งหยุดเลยทีนี้มารักษาโรคมะเร็ง ยังมีชีวิตอยู่เลยคนอื่นเนี่ยไปคีโมหลายเข็มแล้วตายไปหมดแล้วนี่แหละเขาบอกว่าอย่างนี้นะคะ ส่วนตนเองเขาเนี่ยเขาใช้ลมหายใจแล้วก็ต้มสมุนไพรนะคะอย่างเช่นใบพืชสมุนไพรกลางบ้านนั่นแหละ นะคะขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ใบมะละกออะไรพวกนี้นะคะหรือ พวกใบกัญชาใบ มากมายนะคะใบที่เขาบอกมาเนี่ยจะเป็นใบอะไรบ้างนะล่าสุดนี่คือใบมะกรูดนะคะทำเป็นน้ำชาดื่มนะรักษาโรคได้ใบมะละกอต้มแล้วมันจะขมนะ รางจืดพวกนี้นะต้มดื่มต้มกินได้เลยนี่แหละ ทานอาหารก็ตามปกติเป็นผักผลไม้เป็นธัญพืช นะคะ ถ้าจะเป็นเนื้อสัตว์ใหญ่ๆก็งดซะนะแค่กินปลาเอาก็ได้อย่างนี้แหละ มันจะไม่เป็นเนื้อไม่เป็นอาหารของมะเร็ง เนี่ยเห็นไหมอดทนต่อความเจ็บปวดเจ็บป่วยของร่างกายอดทนต่อความไม่ได้ไม่มีไม่เป็นที่นี้อดทนต่อความ การเย้ายวนจากกิเลสนะคะอย่างเช่นเขามาด่ามาว่ามาตำหนิติเตียนหรืออะไรก็แล้วแต่นินทาว่าร้าย อดทนไว้อดทนไว้อดทนไว้ให้คิดว่าเป็นเสียงนกเสียงกาเสียงหมาเสียงหมูอะไรไปนี่นะใครจะมาด่ามาว่าก็เป็นเสียงนกเสียงกาเนี่ยอดทนไว้แล้วก็มาอยู่กับลมหายใจ จะทำให้เรางามนะงดงามเลย เกิดขันติโสรัจจะตามมาโสรัจจะมันจะสงบเสงี่ยมสง่างามนั่นเอง ผู้ที่มีขันติมักจะมีโสรัจจะตามมานั่นเองนะคะ เนี่ยคนมีความอดทนอดกลั้นนะคะอดกลั้นต่อนะความลำบากทางกายลำบากทางใจลำบากทางเจ็บป่วยอะไรทั้งหลาย มันก็ใช้ลมหายใจอานาปานสติรักษาโรคได้นั่นเองนะคะก็ขอให้ลูกฝึกหัดนะคะฝึกหัดขัดเกลาไป อยู่กับลมตลอดเวลาอยู่ในทานศีลสมาธิปัญญา นะคะถ้าเรามาอยู่กับลมตลอดเวลานะคะเรียกว่าสำรวม มโนกรรมสาม นะคะความอาฆาตพยาบาทไม่มีละความคิดปองร้ายก็ไม่มีละ นะคะออกจากกามะนะคะกามคุณห้าได้อย่างเงี้ย นะ ส่วนวจีกรรมก็ไม่มีนะไม่มีคำไปเพ้อเจ้อส่อเสียดคำหยาบโกหกกับใครแล้วเพราะเรามาอยู่กับลมแล้วมันจะปิดวาจาเลยนะไม่มีเพ้อเจ้อนั่นแหละนะคะก็เป็นกุศลกรรมบทด้านวจีกรรมไปเลยนะคะด้านดีไป กายกรรมแล้วก็มานั่งกรรมฐานนั่งดูลมหายใจนั่งดูเวทนาและความรู้สึกอยู่ในห้องพระห้องน้อยอยู่ที่บ้านใต้ต้นไม้ของเราก็ไม่ได้ไปทำร้ายร่างกายใครไม่ได้ไปลักขโมยอะไรใครนะไม่ได้ไปพูดผิดในกามนะคะไม่ได้ไปด่าไปว่าใคร นะไม่ได้ไปดื่มสุราเมรัยอะไรครบสมบูรณ์เลย การนั่งกรรมฐานเดินจงกรมนั่งสมาธิอยู่ที่บ้านที่ อาสมส่วนตัวที่วิหารน้อยใต้ต้นไม้อะไรได้ศีลครบสมบูรณ์เลยนะคะศีลแปลว่าปกตินั่นเอง ฉะนั้นเมื่อเราอดทนนะคะอดทน ต่อ การหิวนะอดทนไป นะอดทนต่อความร้อนความเย็นอดทนต่อโรคภัยไข้เจ็บอดทนต่อการนินทาว่าร้ายอดทนต่อกิเลสในใจเรานี่เองนะคะอดทนต่อความโลภความโกรธความหลงอะไรทั้งหลายมันก็จะทำให้เราอยู่ใน สติสัมปชัญญะนะคะ เข้าสู่การบรรลุธรรมได้นั่นเองนะคะ ความอดทนนะคะ ยิ่งใหญ่ที่สุดเลย พอมันอดทนหรือขันติเมื่อไหร่ในโสรัจจะมันจะตามมา จะทำให้เราสงบเสงี่ยมสง่างามนะ ไม่ตีโพยตีพายนั่นเองเวลาป่วย หรือเขาด่าเขาว่าก็ไม่นะไม่กระโชกโฮกฮากหรือทะเลาะเบาะแว้งสวนกลับไปนั่นเองนะคะ มันจะอดทนทุกอย่างอะไรเกิดขึ้นในกายในจิตแล้วก็อดทนไปยิ้มให้มันไป อะไรสภายนอกเข้ามากระทบก็ไม่กระเทือนนั่นเองนะคะ เรียกผู้มีความอดทนนะ มีความอดทนอดกลั้นนะคะทำให้เราอิสระจากทุกข์ตรงนี้เอง สูดลมเข้าเบาๆยาวๆลึกๆกลั้นไว้ก็ปล่อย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 ออกขมแมวท้อง สูดลมเข้าเบาๆยาวๆลึกๆกลั้นไว้ก็ปล่อยปล่อยทำแค่นี้แหละ เป็นชั่วโมงก็ทำแค่นี้แหละขมแมวท้อง ยืดตัวขึ้นสูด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 ลมเข้ากลั้นไว้จนทนไม่ไหวก็ปล่อยออกทำอย่างนี้วนไปวนมาเป็น1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง มันก็ทำให้เราเข้าสู่ความอิสระนะคะ จากทุกข์มากขึ้นมากขึ้นตัดภพตัดชาติได้มากขึ้นนั่นเอง ความอดทนขันติโสรัจจะนี่เองนะทำให้งามทำให้สำเร็จนั่นเองนะคะ ขอให้ลูกฝึกนะคะ ฝึกนะลองฝึกดูนะคะ สักตั้งหนึ่ง เริ่มต้นเลยนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะเพื่อความอิสระจากทุกข์อิสระจากการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเองนะคะ เป็นกำลังใจให้ลูกนะคะลูกเอ๋ยนะจงอดทนข้ามให้ได้ข้ามเวทนาให้ได้ค่ะ